บทสวดมนต์จีน อีจีจูเหียงจั่ง บทสรรเสริญสุคนธบูชาถวายพรองค์ราชันลอยฮุกหน้า 62 อีจีจกจังเฮียง ฮงเฮียงฝักจงหวัง กกลกไทยเพ่งชุน ซื่อเมงยงอองขัน คินเซนแยชีจือมูเลียนบูยุนฟอ จุยใจเลียนเต็กเซงเลียง วังอังกังซานยือแยวางเนียนวัง บุญบูกวนเลียนเกาเจียกลก เข่งคีจูทังหนอ เกียจางฝึกลกซิวเมงเจียน นำมอเชียงยงกายปูสักมอพอสัก อีจีจงจักเสียง เจกจูจกจัง จกจังเฮียง จกจังเฮียง เจกจู จูก็คืออะไรคือไส้ตะเกียง จุดไส้ตะเกียงอ่ะเพื่อจบก็คือการอวยพร จังก็คือสรรเสริญ เฮียงก็คือความหอม คือขอจุดไส้ตะเกียงเนี่ย ไส้ตะเกียงหอมเนี่ย เพื่ออวยพรสรรเสริญ แด่องค์ราชัน แด่องค์ราชันแห่งธรรม องค์ราชันแห่งธรรมมาจากไหน มาจากว่า หงเฮียง หงเฮียงฝักจงหวัน หงเฮียงคือถวาย ขวบธรรมะ ตรงอ้วงธรรมะราชา คือราชันในธรรมนั่นเอง คือมาจากตรงนี้นะครับ ต่อไป กงลกไทยเพ่งชุน กังลักไทยเพ่งชุง กังลักไทยเพ่งชุง กังก็คือให้นะครับ รักคือความสุข ไทยเพ่งความสงบ ความสันติ ชุงก็คือ มันก็ล่าเริงแจ่มใสเบ่งบานนั่นเอง ซือเมงยงอ่อนเลง ซี่มิงคือ ประชาชนสี่จำพวก ก็คือประชาชนทั้งหมดนั่นเองแหละ ประชาชนหลักคือเขาแบ่งตาม ประชาชนพวก อาชีพของประชาชนนั่นเอง ยงอังคัง อังคังคือมีความสุข มีร่างกายแข็งแรง ก็แปลได้ว่า เพื่อสันติสุข ความสุขอันเบ่งบาน อาณาประชาราษฎร์ปลอดภัย มีพลัง คึง ชินเซงยา คึงเซงเยซีจือ มุนเลียงบูยินฟอง คึงเซงยาโซจือ เหลียงบ่อ บ่อเอียงห้วย คึงเซงคือมีความศรัทธามัน ยาสูจื้อ ยาสู ยาสูก็คือพระนางยโสธรา เจือคือลูกพระนางยโสธรา บ่อเลี่ยง บ่อยิง บ่อเอียงห้วย บ่อเลี่ยงหมายว่า พระพุทธเจ้าด้วยบุตรพระนางยโสธรานะ กับพระนางยโสธราสองคนทั้งแม่ทั้งลูก ไม่มีภัยพิบัติ ไม่มีความทุกข์เข็ญนะครับ อันนี้เราแปลตรงศัพท์อย่างนี้ นะครับ แต่ถ้า ความหมายที่ซ่อนอยู่ มันเป็นอะไรเป็นการขอเหมือนกัน นะมันแปลว่า ขอความศรัทธามั่นคงในพระพุทธองค์ ให้ข้านี้หมดสิ้นทุกภัย นะครับนุยใน นุยใจเรียนเต็กเชงเลียง ไหลใจ ไหลใจน้อย ติกเชงเลียง นะไหลคือภายใน ใจก็คือการปลูกดอกบัวใจน้อยติกเชงเลียงได้รับความสุขสบาย นะครับทำไมดอกบัวปลูกในใจ แต่ไม่ได้ปลูกข้างนอกเนี่ย ก็เป็นนัยยะที่ ผมแปลอย่างนี้คือทำให้บังเกิดโพธิจิตปัญญาวิสุทธิ์โดยไว นะครับ สองประโยคหลังเนี่ยที่พูดคือถ้าเราแปลตามศัพท์คือพระนางยโสธรา นะครับพระพุทธเจ้านะครับแต่จริงๆแล้วแปลว่า ด้วยความศรัทธาขอความศรัทธาให้เราขอความศรัทธามั่นคงในพระพุทธองค์ ให้ข้าพเจ้าเนี่ยหมดทุกภัย นะครับแล้วก็บังเกิดโพธิจิตปัญญาวิสุทธิ์โดยไวคือมีปัญญาบัวเนี่ยก็คือปัญญา ให้บังเกิดปัญญาเชงเลี้ยงคือ ถ้าเราปัญญาเนี่ยดันบรรลุแล้วนะก็มีความสุขสบายโอยเชงโอยเลี้ยงคือหมายความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดในกายในใจของเรานั่นเอง วงวังกังสันยือแย่วังเนียนห่วง ห่วงอ้วงกังสัวจิกเวบ่วงหนีห่วง ห่วงอ้วงคือราชันคือ พระมหาราช กังสัวจิกเวกังก็คือน้ำสัวคือภูเขายิกก็คือพระอาทิตย์กวก็คือพระจันทร์บ่วงนี้คือหมื่นหมื่นตีห่วงก็คือห่วงเหียงคือหอมนั่นเอง ขอองค์มหาราชทรงพระเกียรติยศเลื่องลือไปตลอดกาล บุญบูกวงเลียวเกาเจียกลก บุงบูกวงเลียวเกาเจียกลก บุงบูบุญบูกวงเลียวคือข้าราชการ เกาเจียกก็คือตำแหน่งสูงลกก็คือยศศักดิ์ขอพรให้ข้าราชการน้อยใหญ่เนี่ยให้รุ่งเรืองไกล มียศศักดิ์ เก่งคีจูทางนอ เก่งคี จูทางนอทูทางนา คือโดยเฉพาะเก่งคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นะคีคือขอพรขอพรให้จูทั้งหมดคือทานนาคือทานบดีทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขออวยพรให้ท่านธนบดีทั้งหลายผู้เป็นเจ้าภาพนะครับในงานนี้ เกียจังฝึกลกซิวเหม่งเสียง เกียเจงฮกลกสิวเหมียงเชียงเกียเจงคือเพิ่มพูนเพิ่มพูนหกคือความสุขวาสนา ลกก็คือ ยศถาสิวก็คืออายุวัฒนะเหมียงเชียงคือยาวนานคือยั่งยืนตลอดไป คือ ให้ได้เพิ่มพูนความสุข ตลอดไป พร้อมวาสนายศถาอายุวัฒนะตลอดไปนั่นเอง นะโมเซียงยงใจพอสักมหอสัก นะโมเฮียงหุงไก่พอสักมหอสัก อันนี้เราจะคุ้นนะครับที่เราสวดอยู่ประจำขอนอบน้อมปวงพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ผู้เสด็จมาพร้อมความหอมภายใต้ฉัตรและหมู่เมฆมงคลขอบคุณครับ